ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ รถกระบะราคาประหยัดนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานค่ะ รถ Toyota Vigo D4D รถยนต์ปี 05 นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E รถสภาพสมบูรณ์พร้อมขับใช้งานต่อได้เลยนะคะ ซื้อไปยังไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มนะคะ ก็คือเอาไปใช้ได้เลยค่ะทุกท่าน รถพร้อมวิ่งนะคะ ทางใกล้ทางไกลเดินทางกันได้ค่ะ จะบรรทุกจะขนของใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ ภายนอกดูดี เครื่องยนต์พร้อมใช้ ตัวรถสมบูรณ์ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ราคา 138,000 บาทค่ะ ราคานี้ราคาตัดเงินสดนะคะ รถอยู่แถวสมุทรปราการค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยกันได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรงนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ